มันมืด
ชี้เจียว
มองไม่เห็นหน้าถ้าเห็นหน้า เขาทิ้ง
好听
งูดิ เอาจริง
ต้องซื้อตั๋วนะเนี่ยต้องซื้อตั๋วเก็บตังค์เนี่ย
ร้องดังๆดิอัดละถ่ายแล้ว
น้องดังๆถ่ายหน้าด้วย น้องดังๆแม่
แข่งกับเขาดิแข่ง โอ้โหเราก็เก่งกว่ารังกว่าเขา
ดูทำหน้าทำตาดิ เอ้ยอย่าเข้าอย่าใกล้ปากอย่าใกล้ปาก อย่าใกล้ปาก
น้ำลายน้ำลาย
โอ้โหดูทำหน้าดิ โอ้โหต้องทำหน้าไง
สงสัยจะเป็นนักร้องจริง ถ่ายรูปโพสท่าร้องเพลงเป็นอะไรที่ชอบมาก
โอ้โห หน้าดำปึ๊ดปื๋อเลยมองไม่เห็นหน้าเลย
พี่ใจถ่ายแล้วส่งรายการเคทีวีเลย
โอ้โห โอ้โห
ร้องออกมาไม่รู้ร้องอะไร
โอ้โห
ชี้เจียว
ดังๆหน่อยดิ
เสียงด้วยนะ
เสียงหมดเสียงหมดเสียงหมด
เราต้องไปอยู่ตรงนู้นข้างหลังอะมันมีไฟมันถึงจะมองเห็น ต้องถอยหลัง เออถอยหลังมันมีไฟมันจะมองเห็นอย่างนี้จะมองเห็นหน้าหน่อย
เห็นไหมป่ะ
เห็นหน่อยนึง
ก็ไม่ค่อยเห็น
ร้องดังๆเดี๋ยวไม่ได้ยินนะ โอ๊ย เบ่งอื้อใช่ไหม ดูหน้า เบ่งอื้อใช่ไหม ไม่ใช่
น้อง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 
ไหนดูนี้เหงื่อออกเหงื่อออกชัวร์
ดัง
จับตรงนี้จับตรงนี้จับตรงนี้
ๆ
หยุด stop stop ก่อน
ร้องดังๆหน่อย